สวัสดีจ้า ต้มหน่อไม้ส้มครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ต้มหน่อไม้ส้ม ล้างแล้วแล้วก็ต้มครับผม มื้อนี้ตาหน่อยสิมา แกงหน่อไม้ส้มใส่เนื้อ แกงเนื้อใส่หน่อไม้ส้มครับผม วัตถุดิบของเฮาก็คือหน่อไม้ส้มนะพี่น้อง เนื้อเศษ เนื้อเศษ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม อาจสิหยาบแน่ ตาหน่อยปอก กระเทียม อันนี้มีต้นหอมกับผักอีตู่เด้อพี่น้อง ส่วนตะไคร้ ส่วน พริกแกงตาหน่อยสิตำพริกแห้ง กระเทียม แล้วก็ หอมแดง ตาหน่อยล้างไว้ใส่ละ เดี๋ยวสิหั่นตะไคร้ลงตำพริกแกงเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยขอตำก่อน หั่นตำหยาบๆครับผม เป็นพริกแกงเนาะ หั่นตะไคร้ลงไปแล้วพี่น้อง แล้วก็ตำพอหยาบๆครับผม อ่ะ นี่ประมาณนี้นะพี่น้อง ตำร่วมกันไปเลยเป็นพริกแกงเฮา อ่ะ เดี๋ยวจะมาแกงครับผม หน่อไม้ส้มเฮาต้องล้าง ล้างจักสองน้ำ แล้วก็เฮามาต้มให้มันสุกก่อนนะพี่น้อง หรือล้างแล้วแกงเลยก็ได้ครับผม แต่ว่าถ้าให้ดีตาหน่อย ใส่วิธีต้มเอาก่อนเนาะ หน่อไม้ส้ม ขาวจั๊วะเลย ล้างจักสองน้ำ ก็แล้วแต่มื้อ แล้วแต่มัก ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวหลายก็ บ่ต้องล้างน้ำก็แกงเลยก็ได้ ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ สวัสดีครับ มา แกงเนื้อใส่หน่อไม้ส้มครับผม แม่ เทน้ำอันนี้ใส่ให้แน่ เทน้ำราดใส่ครกให้แน่ แค่ว่าก็เจ็บท้องบ่ทันเซาพี่น้อง ผัดเนื้อครับผม บ่แม่นผัดเนื้อ แกง เนื้อเศษครับผม อื้อหือ สวรรค์บ้านนา เนื้อเศษติดมัน หยาบๆครับผม แกง น้ำล้างครกไปเลย ตอนไหนปรุงรสไปเลยนะครับผม น้ำปลาร้า เอาพอดีตัวเองนะครับ น้ำปลาร้า2 ช้อน 2 ทัพพี ผงนัว 1 ช้อนชา รสดี นิดหน่อย เห็นบ่พี่น้อง บุบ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 อยู่ อันนี้เฮาก็สิตุ๋นไว้ก่อนครับผม ตุ๋นไว้เพราะว่าเนื้อเฮามันเนื้อเศษมันอาจสิเหนียวเนี่ยเนาะ ตุ๋นไว้ก่อนครับผม อ่ะ หาฝามาปิดครับ หาฝาหม้อมาปิดไว้ อ่ะ เดี๋ยวจังมาเมืองครับผม ตุ๋นไว้ให้เนี่ยเป๊ะๆก่อนพี่น้อง หอมหวนรันจวนมากครับผม หน่อไม้ส้มที่เราต้มไว้แล้ว จ้าลูก แกงแบบอีสานบ้านเฮาครับผม นัวๆครับผม ตำเครื่องตะไคร้ พริกหอม กระเทียมครับ แกงที่ยังแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนี่แหละครับผม ปิดฝาไว้จะข้าวครับ ให้มันเดือด เดี๋ยวเราจังใส่ผัก แจ๋ว ใส่ผักเลยครับผม ผักอีตู ใส่ผักอีตูต้นหอมครับผม หัวหอมมันละ เท่านี้ครับผม แกงเนื้อใส่หน่อไม้ส้ม เท่านี้ก็อร่อยแล้ว หอม หอมหวนจวนใจครับผม พร้อมเสิร์ฟ ว้าย มีหัวหอมด้วย <laughs> หอมตำไม่หมด น่ากินไหม โอเคครับผม ปิดแก๊สเลย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ว้าว น่ากินมาก
ของแต่แม่เอ้ย
อะไร
เฮียเอ้ย
อะไร <laughs> มันเหียเอ้ย คือแต่งตัวสวยเถอะวะ ผมมามัดพร้อมบื้ย สวัสดีค่ะป้าป้าก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ มือเลอะ เฮ้ย มือเลอะ นี่มากินข้าวน้ำกันครับผม
ให้เราเนี่ย
ชวนแพรวากินไข่ต้ม ครับ ไปกินข้าวน้ำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องมา
เยอะ
ไข่ต้มแพรวาต้มไว้
ไปนั่งพูดแม่ที่เอาของเหลว
กินบ่ไข่
กินค่ะ
ลูกกวน กินไข่น้ำพ่อวะนี่ ไข่แม่ต้มให้นี่ อ่ะพี่น้อง แพรวากินตัวได้ดอก เพิ่น กิน ซื้อ สลัด กินสลัดเอา กินปะกินข้าวเบิ่ง
ไปนั่งกับพ่อ
มานั่ง
ไปนั่งกับพ่อก่อน ไปนั่ง
มานั่งก่อน
สวัสดีค่ะด้วย
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆพูดด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าป้านานา
สวัสดีค่ะปานานา
ขึ้นไปเล่นลูกโป่ง ไปยืนเป้าอยู่หันไป
แม่ไปไปหนูชิลงไป
แกจะไปเป้าหัน
เอากินนี่ก่อน
เป่าอยู่นี่เลยจะไปเป่าไก่เหรอ ตกน้ำไหม
เออยืนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็มากินไข่ด้วย
มีแนวผิดเป็นดง มีแนวใหญ่ยัง
แนวผิดท้อง สวัสดีเด้อจากพี่น้องเด้อพอดีนี่มันเหลืออยู่กล่องนึง ก็เลยสิกิน
เนาะ ก็ไม่สมกับ
นี่ละแนวผิดอ่ะ
เหนื่อยอีกย่อยง่าย
เฮ็ดแต่แนวข่อยอยาก ถามว่าไข้แน่บ่มันก็ไข้แน่อยู่พี่น้องแต่ว่ามันเจ็บ มันก็ยังนี่อยู่เนาะ ที่มันดีเลยมันก็บ่แม่น
ค่อยๆเป็ดค่อยๆไป
นอนก็บ่หลับดอก เมื่อคืนตาหน่อยตื่นขึ้นมา เฒ่าข่อยนอนบ่หลับเจ้าเจ็บท้องอยู่บ่ท่านมาคุซาวใส่เมียมาถามเมียเอ้ยว่าเจ็บอยู่ เจ้าอย่ามาปลุกข่อยให้ข่อยนอนแน่ข่อยหัวแต่ได้นอนท่าน <laughs> แล้วว่าข่อยนอนบ่หลับเลยซั่น
ตื่นขึ้นมาเศร้า
ก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
หุ่นหนูก็นอนไม่หลับ เป็นอะไร
หนูก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
หนูเป็นอะไร
หนูตื่นขึ้นมาแล้วก็หลับลงไป
อะไรนะมานี่สิ
หนูนอนหลับ ไปเลย
หนูนอนไม่หลับเหรอ
เดี๋ยวเนี่ย
หนูเป็นอะไร เนี่ยค่ะ ปิดเลยหนูเป็นอะไรนะคะ
เสียงเครื่องซักผ้าดัง
หนูนอนไม่หลับเหรอ หนูอย่ามาเป่าใกล้นี่ค่ะเดี๋ยวมันเข้าอาหาร
หนูเป็นอะไรนะ นอนไม่หลับเหรอ ฮะ
ใช่
อย่ามาขี้โม้
หนูเป็นอะไรหนูเป็นอะไรถึงนอนไม่หลับ
ขี้โม้
แล้วหนู
นอนบ่หลับวะนี่เมีย
อ๋อแล้วหนูก็นอนลงไปแล้วหนูก็โกนคอกคอกคอกคนวะ
บ่เชื่อดอก
<laughs> ฟาดจระเข้ฟาดหางอยู่ติ
เออ ข่อยยังมาค้ำมึงอยู่ลูกข่อยห่มผ้าวะ ตอนคืนมันร้อน เปิดพัดลมให้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใส่เสื้อ ธรรมดาแม่เพิ่นใส่เสื้อกันหนาวให้ มัน
มันเอา
สองมือแล้วนะมันเอานะแม่ฮ้อน
มันห่อนเมื่อคืนมันห่อนมันเอา
พี่น้องสั่งของน้ำแพรว่ากะถ่าสักครู่เด้อแพรว่าสั่งถุงอยู่
เช่นว่าถุงแค่เบิด
สั่งถุงอยู่
มามื้อนี้ละบ่มื้อนี้กับมื้ออื่น
ถุงสุญญากาศนะ ให้มันรู้นะ ไปสั่ง
อย่าไปไกลนะคะ มานี่มานี่มานี่ มานี่
เขาจะจับไปเฮ้ยมาเฮายังวะ
มาไม่ยัง
ขอโทษขอให้แล้วลูกเขาลูกออก น้ำตักถ่ายเนี่ย เจ้า ไปผ่าเนี่ยให้ลูก
ซักผ้าให้ลูกเพราะว่ามื้ออื่นลูกไปโรงเรียน บ่ซักบ่ได้เด้พี่น้องที่นอนเพราะว่าที่นอนอาทิตย์หนึ่งต้องได้ซักเทื่อหนึ่งแหมได้เอามาซักเทื่อหนึ่ง
เอามาซักได้พี่น้อง ถึงลูกเขาบ่เหี่ยวก็สร้างเพราะว่า
อืมก็ต้องซักเพราะว่ามันตั้งอาทิตย์หนึ่งเนาะนอน
ทั้งคนเขาก็บ่ซักว่ะเขาตากแดดก็พอแต่ว่าข่อยบ่ได้ มันลูกนะ
ลูกเขาเนาะเขาก็รักษาความสะอาด
อ๋อ หยาบครับ
เนื้อเศษแม่นบ่
เนี่ยข่อยมากๆเลยนะ
อืมข้อยมักหน่อไม้ส้ม
จ้าจ้า
อืม
เออเอา มันแมวแพร่ว่ากินเมื่อ ปลุกเพิ่นเมื่อคืนถ้าเพิ่นเจ็บท้องแต่ว่าเพิ่นก็ นอนนึกหลับตื่นๆล่ะ เพิ่นไหนตื่นมาเที่ยงคืนก็
ไปโรงบาลบ่เฮ้ย
ชวนไปโรงพยาบาลไปเจ็บจังได เป็นจังไดสิไปโรงพยาบาลบ่ ข่อยพออยู่ได้อยู่เฮ้ยว่าซั่นให้ข่อยนอนแหน่เดี๋ยวจะมาปลุกข่อยหลายว่าซั่นรำคาญเขาอีกเด้อ คนนอนเนาะ จักหน่อยก็นอนบ่หลับบัดนี้ คิดนั่นคิดนี่ แต่นอนโรงพยาบาลลูกกูสิอยู่จั่งใดน้อ ว่าผู้ใดสิไปอยู่กับเมียน้อว่า ผู้ใดสิไป เฝ้าไข้ คอยไปเอายุกเอายาคอย จับสายน้ำเกลือจับหยังน้อนำพี่น้องจักหน่อยก็คิดบัดน่ะ ห่วงลูก ลูกกูสินอนกับไผหรือเป็นนอนโรงพยาบาลนำบ่โอ้ย สารพัดสารเพ นอนก็บ่หลับบัดนี้เป็นห่วง ห่วงเมียก็ห่วงการนอนโรงพยาบาลเฮ็ดจั่งใด ถ้าตาหน่อยนอนโรงพยาบาลเพิ่นยังว่า เพิ่นยังว่ามาอยู่กับลูกได้เด้ ว่าตาหน่อย อยู่กับลูกนี่ให้หาแม่เฮ็ดจั่งใดมาคืนน่ะมันเนาะ ถามว่าลูกฮักบ่ลูกก็ฮักอยู่ ลูกเนเน่ก็ฮักพ่ออยู่แต่ว่าในความรู้สึกของ
เวลานอน
เวลานอนเพิ่นต้องกอดแม่เพิ่นได้ไออุ่นจากแม่นะเพราะว่า ก็คือกันนั่นล่ะเพิ่นอยู่ในท้องแม่เพิ่น9 เดือนเนาะ แล้วก็เพิ่นก็บ่เคยห่างแม่จักเทื่อแม่ก็บ่เคย ถิ่มไป ถิ่มป๋าไปไสแหมบ่เคยห่างลูก บ่เคยถิ่มออกจากอ้อมกอด ข่อยยังคิดเด้อ ถ้าพ่อกับแม่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฝากไว้นำยายนำนี่เนาะ ลูกคิด แต่ว่าความฮักของยายก็ส่ำหลายกว่าเฮานั่นล่ะแต่ว่า ลูกคือจั่งสินั่นเนาะ
เฮ้ยมันตัวใหญ่ตัว
แต่ว่าแพรวาต้องเข้าใจความรู้สึกนี่เพราะว่าเพิ่นอยู่กับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่กับ น้าอยู่กับอันนั้นเนาะแต่ว่าตัวไหน
เขาบ่มีพ่อบ่มีแม่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเด้
ก็ต้องรู้จัก
สงบเสงี่ยมเจียมตัว
รู้จักเข้มแข็งรู้จักสู้
ที่มาดื้อมานี่บ่ได้เด้
ไม่เข้าใจเลย
นั่งนั่ง
น้องน้องน้อง
นี่เพิ่นได้อยู่นำพ่อนำแม่
มึงซักผ้าอยู่
มึงซักผ้ามาพี่มาพี่ เร็วๆ คิดหลาย ก็เลยไปถามเพิ่น ก็เลยปลุกถามมันเนาะ เขาตื่นกันนอนโรงพยาบาลบ่
แต่หน่อยแล้วยันเพียเป็นหลาย
ไข้แน่หรือบ่หรือเป็นจังไดปลุกขึ้นกลางดึกเลยเด้อบ่ได้ธรรมดาเด้
ถ้าเพียเป็นเพราะส่ำใดส่ำหนึ่งมันทนได้อยู่พี่น้องแต่ถ้าเป็นหลายๆเป็นแบบ
แม่ไปไทยแน่
ที่หายใจบ่ออกเลย
พี่ไทยแน่ พี่บ่ที่เป็น
ไปล้างมือก่อน ให้แม่ป้อนขึ้นอ่ะโอเค เยี่ยม อร่อยไหม
เดี๋ยวอะไรก่อน
ไปล้างมือนี่
เออไปล้างมือนะล้างมือในถังนะลูก
แม่หนูอยากเอามั่ง
บ้าอาบไปเบื้องนึงนี่
หนูอาบไปเมื่อกี้
มากินไข่ก่อนเร็วๆ
มากินไข่ก่อน เดี๋ยวค่อยอาบมันร้อนก่อน
กินข้าวกินยา
ไม่อยากอาบน้ำ อยากอาบน้ำ
เพื่อไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
กินผู้เดียวก็ไม่แซ่บ
อยากอาบน้ำ
แต่ว่า ข่อยหอมหน่อไม้ส้มเราข่อยคึดอยาก
บ้าบ้า ข่อยมายั่วเมียข่อยซื้อดอก
มันแห่งกินบ่ได้ ถ้าหน่อยที่ฮู้ว่าเพชรเป็นคนมักหน่อไม้ส้มที่สุด ไปก่อนได้อจ้าพี่น้องจ้า
ไว้ใจสิเฮ็ดหยังกิน บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า